สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับทักทาย FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงยายจันลากับน้องตั้งนะครับผม ครับตอนนี้นะครับกระแสนะครับรักต่างวัยนะครับก็ เขาเรียกว่านะครับได้ มีข่าวออกมาอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากที่ เมื่อวานนะครับแมงกะบี้ก็ได้ทำข่าวไปแล้วนะครับที่ ยายจันลานะครับกับน้องตั้งนะครับก็ได้มีการเลิกลากันแต่ ในคลิป ก็ยังไม่ได้ระบุว่าเลิกกันเลยนะแต่เขาบอกว่าแยกกันอยู่ นะครับแยกกันอยู่ก็คือน้องตั้งก็กลับไปอยู่ที่บ้านยาย นะครับ แล้วก็ยายจันลาก็อยู่บ้านยายจันลา นะครับ ก็เราก็ไม่รู้นะครับว่า ทั้งคู่นั้น จะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกหรือเปล่าหรือ การแยกทางในครั้งนี้ อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่ได้ ล่ำลากันหรือเปล่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้ครับ ต้องรอดูอนาคตเพราะว่า ทั้งคู่เนี่ยนะครับ อยู่หมู่บ้านเดียวกัน ก็คือหมู่บ้านดงสาร นะครับ และเรา ไม่รู้ความจริงทั้ง 100% เพราะว่า คนที่จะรู้ความจริงและบอกกับความจริงให้ทุกคนได้รู้ก็คือยายจันลากับน้องตั้ง เพราะว่าความรัก ของสองคนมันเป็นเรื่องของคนสองคนใช่ไหม แต่ที่เราได้รู้ข่าวเนี่ยก็เพราะว่า ลูกสาวของยายจันลาแม่อ้อยก็ได้ถ่ายคลิปแล้วยายจันลาก็ได้พูดออกคลิปเราก็เลยได้รู้ข่าวๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาฟัง เสียงยายจันลานะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยนะครับ เป็นคลิปที่ยายจันลานะครับกำลังรดน้ำ อยู่ที่บ้านของตัวเองแล้วก็ แม่อ้อยนะครับหรือป้าอ้อยก็เป็นคน ถ่ายคลิปก็คือลูกสาวนะครับเดี๋ยวเราฟัง เสียงยายจันลากันว่าเขาจะพูดอย่างไรนะครับ
ทีนี้ขอน้ำเอ้ยเสี่ยวบัดปัญญามมีต้นเดียวให้น้องซ้ำ
อืม
แล้วมา ต้นเดียวให้น้องซ้ำเราฮะใหญ่แล้วเด้อเอ้ยเด้อคันเบิ่งจีบน้องงานย่านบ่เบิ่งอยู่ดอกเพราะว่าอย่างวะติเพราะว่ายุดไปโดนหนนะ
เบิ่งต้นชะอมพู้นนะ สูงเบิดเลย
เพิ่นมานำกับสองเทื่อแล้วให้ถ่ายรูป <laughs> แม่ปานวล
ไผแม่บัว ไผ อืม
เพราะว่าแม่จะไปถ่ายเอาเล่าอยู่เพราะว่าอีเบะหันเล่าไปบ่ได้มาบ่ได้แล้วเราพิการแล้ว นอนติดเสือติดสาย บัดนี้รถ บ่มีไผถ่ายแล้วก็เฮาเฮ็ดบ่เป็นที่แรกตั้งใจว่าสิไปถ่ายให้เราพอได้เงิน FC สงสารก็คือแม่อุ้ยว่าก้างอัน ได้อยู่ที่
อันนี้ต้นทูนเหรอแม่นะ
ต้นทุนบ่งแล้วจังสิแยก นี่นะบงแบบนี้นะนี่นะนี่นะเห็นเนาะเอาหัวมันมาบง
อืม
เอาน้องเขาอีเอ็น แล้วจะที่แยกออกเป็นกระถางกระถางใส่กระถางละต้นละต้นไปมัน
อันใบม่วงๆลายๆนี่ต้นอีเตอ
ใส่
นี่แน่ใบม่วงๆลายๆนะ
นี่ก็ราคาแพงไหมนี่นี่นี่เห็นนะนี่ เห็นนะ นี่ครูมัน พระขึ้นมา
ข้อยบ่รู้จักดอกว่าต้นอิหยัง
ถ่าย รูปเอาแม่นะ เพิ่นอยากได้นะอยู่สกุลบ่ได้น้องเอ้ย อยู่ไอ้ซาเชิญชุมบ่ได้ลาเอ้ย
อืม อืม
เพิ่นมาหันบ่แม่นคนธรรมดาตายพระธรรมดาได้
อิหยังมักทัน
ปีนี้บุญธาตุชุ่มชุ่มบ่ปีนี้โอ้ยอยากไปดีนางบ่มีเงินเด้
<laughs> อีคิวก็ย่าง อีคิวก็ย่างนำก้นป้าว่าซั่น
แม่ไปแม่บ่ได้ไปคนเดียวดอกไปนี่ก็ไปอยู่นาสนานแล้วไปก็เขาอีอ่อนนะ
ถ่ายอยู่นี่แหละ
<laughs>
<laughs>
มันน่ะเรียกว่าทางเนี่ยกูก็เว้าเลยวางเกี่ยวเข้าพี่สาย กูเอ้านางกูจะเมื่อทางกูมึงพาเอ้ยเมื่อตัวอ้าบ่รู้จักว่าเงียนไป
อืม
ไม่เล่นสายเงียนกระดวงตัวเนาะ
อืม โอ้ยแดดเด้อจ้ะปีนี้ป้าอ้อยมาผิดคาดบ่เจอ9องศา
บ้าน
เจอต่ำสุด13องศานั่นน่ะเนาะ ปีกายนี่ป้าอ้อยมาปีใหม่9องศาหนาวว่าซั่น
ไปบ้างอย่าให้มีศัตรูและก็อย่ามีสิ่งใดที่มาพูดปานนะคะขอให้ตลอดไปทุกระยะและเวลาค่ะขอให้ครอบครัวของทุกท่านและก็ FC ทุกท่านที่ผู้เห็นแม่จะลาก็ฝากฝังไว้ก่อนเด้อลูกยังคางานแม่จะลาให้โทรศัพท์บ่เป็นค่ะบ่มีไฟได้ให้ถ้ารอลูกก่อนค่ะ บ่นานเกินรอหรอกค่ะเขาเหนื่อยแล้วเขาจะขึ้นมาอยู่บ้าน
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอให้มีความสุขปีใหม่ เข้ามาแล้วนะคะปีเก่าให้ผ่านไปความเลวร้ายก็ให้ไปน้ำปีเก่านะคะขอให้โชคดีและก็มีความสุขตลอดที่ราการค่ะขอขอบพระคุณทุกท่าน FC ทุกท่านค่ะขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะคะเนาะค่ะบ๊ายบาย
โอ้โหนะครับยายเจลานะครับอวยพรปีใหม่ให้กับ FC ทุกท่านที่ ได้รับชมรับฟังคลิปด้วยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับคลิปของป้าอ้อย ด้วยนะครับลูกสาว ของยายเจลาเพราะว่า เป็นช่องเดียวที่ได้ถ่ายความเคลื่อนไหวเพราะว่าเขาเป็นแม่ลูกกัน นะครับ ก็อย่างในคลิปนะครับยายเจลาก็บอกว่า ไม่ได้มีใครมาถ่ายยายเจลา มันก็เลยไม่ได้เป็นข่าวหรือไม่ได้ คนที่อยากดูก็ไม่ได้ดู นะครับเพราะว่าช่อง รักต่างวัยก็คืออยู่ตรงเครื่องโทรศัพท์น้องตั้งนะครับ แล้วยายจลาเนี่ยก็เป็นคนที่เล่นโซเชียลไม่เป็น นะครับทำอะไรไม่เป็นเลย นะครับ แต่เมื่อกี้เขาบอกว่า เขารอให้ลูกสาวเนี่ยทำงานเหนื่อยก่อนแล้วถ้าจะกลับมาอยู่บ้านก็จะได้ถ่าย ยายจลาแต่ผมคิดว่า คนเรานะ ถ้าไปทำงาน ต่างจังหวัดแล้วมันมีรายได้เนี่ยถ้ากลับมาอยู่บ้านเนี่ยต้องคิดดีๆนะครับเราต้องคิดดีๆว่าถ้าเรากลับมาอยู่บ้านแล้วเนี่ย เราจะทำงานอะไรแล้วเราจะได้เงินจริงไหม นะครับ กับงานปัจจุบันที่ทำอยู่ นะครับมันได้เงิน นะครับอันนี้ก็ไม่รู้อยู่ที่อนาคตนะครับว่า ป้าอ้อยจะกลับมาอยู่บ้าน นะครับกับยายจลาหรือเปล่านะครับก็ยังไม่รู้แต่ตอนนี้คือเขาแค่กลับมาเที่ยวปีใหม่นะครับ ส่วน ทางฝั่งน้องตั้งอะเนาะนะครับ ตอนนี้ก็คือความเคลื่อนไหวเนี่ยน้องตั้งก็คืออยู่ น้องตั้งก็จะมี Facebook แล้วก็รู้สึกว่าจะสร้างช่อง TikTok ขึ้นมาใหม่ นะครับเพราะว่าแมงกะบี้ เข้าไปดูแล้วเห็นน้องตั้งเนี่ย นะครับมีช่อง TikTok ช่องใหม่ นะครับ ถ้า FC อยากฟังเสียงน้องตั้งนะครับเดี๋ยวนะครับแมงกะบี้นะครับก็จะ หาให้ทุกคนนะครับ เอาครับใครคิดถึงน้องตั้งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะให้ดูน้องตั้งเขา ลง story เอาไว้ใน Facebook แต่ว่าผมปิดเสียงเพลงนะมันมีเสียงเพลง เดี๋ยวมันจะเป็นลิขสิทธิ์เราดูแค่ story นะ นี่นะครับน้องตั้งสุดหล่อนะครับ เขาก็โตเป็นหนุ่มนะน้องตั้งอะนะเขาก็หน้าตาดี นะครับก็เป็นวัยรุ่นทั่วๆไป น้องตั้งปีนี้น่าจะ20กว่าแล้วนะ เกณฑ์ทหารแล้วมั้งน่าจะเกณฑ์ทหารแล้วแหละ น่าจะ21แล้วแหละมั้งผมก็ไม่รู้นะครับ นี่นะทุกคนน้องตั้งน้องตั้ง หล่อเหลือเกิน โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่น้องตั้งเขาได้โพสต์เอาไว้นะดูซิ รู้สึกว่าจะมีสวัสดีปีใหม่อยู่นะ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมหาแป๊บมันจะมีคลิปที่น้องตั้งพูดสวัสดีปีใหม่อยู่ อยู่ไหนเนาะนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยก็ให้ FC ได้เห็นน้องตั้งนะทุกคนนะใน story ของ Facebook นะครับ น้องตั้งไม่ค่อยทำคลิปเกี่ยวกับพูดนะ ส่วนมากก็จะ ใส่เพลงในการประกอบ ซะส่วนใหญ่ นะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะมีโอกาสได้ ถ่ายคอนเทนต์น้องตั้งหรือเปล่านะมันอยู่ที่เขาว่าเขาจะออกสื่อไหม นะครับสำหรับปีหน้าถ้าแมงกะบี้ได้ไปที่ สกลนครนะ ก็จะลองไปติดต่อขอถ่ายคลิปดู มันก็อยู่ที่น้องตั้งนะว่าเขาจะให้ถ่ายเขาจะลง จะออกสื่อไหม นะครับ ถ้าไม่ได้ออกสื่อก็คือไม่ได้ถ่ายนะทุกคนนะ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่ายายจันลาน่ะ เขาน่าจะให้ถ่ายได้ นะครับ เพราะว่าเราก็เขาเรียกว่าทำให้ยายจันลามีรายได้ไง นะครับ ถึงแม้ว่าจะเหลือแค่ยายจันลาคนเดียวเนี่ย ผมก็สามารถ ถ่ายคลิปแล้วก็ FC ก็ดูได้ นะครับ ก็ ผมก็คิดว่าทุกคนก็อยากรู้ชีวิตประจำวันของทั้งคู่นั่นแหละ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ลองดูนะ ก็จะถ่ายทั้งยายจันลาแล้วก็น้องตั้งนั่นแหละ อาจจะไม่ได้แบบ ถ่ายสองคนอยู่ด้วยกัน เพราะว่าเขาแยกกันแล้วใช่ไหม นะครับ ก็คงจะถ่ายคนละบ้าน ถ้าเกิดว่าได้ถ่ายนะ ต้องรอปีหน้านะทุกคนนะ พรุ่งนี้ก็คือปีหน้านะครับ เอ๊ะยายจันลาเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ เขาอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับ หมายถึงว่าเขาไม่ได้มีคู่อ่ะ เพราะว่าคู่ของเขาก็คือน้องตั้ง ก็กลับไปอยู่บ้านยายแล้วเนี่ยยายจันลาจะเหงาหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ ยายจันลาจะเหงาไหมอยู่บ้าน เนี่ยยายจันลาอยู่บ้านหลังเก่าใช่ไหม นะครับ ที่เห็นนั้นยายจันลาก็คงจะปลูกผัก รดน้ำ นะครับรดน้ำต้นไม้รดน้ำผลไม้ผักสวนครัว นะครับ ก็ใช้ชีวิตประจำวันไป ถ้ามีงานรับจ้างที่ไหนก็คงจะไปแหละมั้ง นะครับ แต่ก็ขอขอบคุณ FC นะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะนะ ซึ่งแมงกะบี้ก็ห่างหายไปนานสำหรับ รักต่างวัย เพราะว่า แมงกะบี้ไปถ่ายคอนเทนต์อื่นมานะครับ ก็ยังไงนะครับข่าวรักต่างวัยคู่ยายลาน้องตั้ง เดี๋ยวปีหน้า เดี๋ยว จะพาถ่ายมาให้ FC ดูเท่าที่ทำได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวบุคคล นะครับ ก็คือยายจลากับน้องตั้ง นะครับ ว่าจะได้ถ่ายเรื่องราวไหม ถ้าไม่ได้ถ่ายก็ อาจจะมีแค่คนเดียวหรืออะไรยังไงก็ว่าไปนะครับ FC คิดว่า ยายจลาเนี่ยจะเหงาไหมครับ เหงาไหม ทำไมต้องมาแยกทางกันช่วง จะปีใหม่แล้วด้วย นะครับ ผมเชื่อนะครับ ถ้าเกิดว่าทั้งคู่เนี่ยยังอยู่ด้วยกันเนี่ย ผมก็คงจะเห็นแบบ คลิปที่ทั้งคู่เนี่ย อวยพรวันเกิด ไม่ใช่วันเกิดอวยพรวันขึ้นปีใหม่ พูดวันเกิดเรื่อยเลย อวยพรวันขึ้นปีใหม่ให้ FC ได้ฟังแล้วชื่นใจอะเนาะ นะครับ เพราะว่าคู่อื่นเขาก็อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็สามารถ ทำคลิปอวยพรวันเกิด อีกแล้ว <laughs> อวยพรวันขึ้นปีใหม่นะครับ ให้ FC ได้ชื่นใจกันได้เห็น คู่รักต่างวัยยังอยู่ด้วยกัน แต่คู่รักต่างวัยที่เป็นกระแสข่าวที่ดังก่อน น่าจะเป็นคู่ของ พี่พรกับน้องเวฟนะฮะแต่ว่าคู่นั้นน่ะเลิกกันไปต้องนานแล้ว จนแบบเรื่องราวแบบ ไปกันใหญ่ <laughs> คู่นั้นนะไปกันใหญ่ครับนะ ตั้งแต่เขา เลิกกันเนี่ย นะครับน้องเวฟก็ ไปมีคนใหม่ ที่ชื่อพี่เล็กใช่ไหม พอสักพักหนึ่งก็เลิกกันอ้าว ไปมั่วเลยตอนเนี้ยนะครับ แล้วพี่พรเองก็ อะไรเห็นว่าไปคบกับสาวทอมอะไรประมาณนี้นะแล้วก็เลิกลากันแล้วก็ยังไงต่อก็ไม่รู้นะครับนั่นคือกระแสของ พี่พรน้องเวฟที่แบบ มันเหมือนจะจางหายไปแล้วเพราะว่า ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกัน นะครับผมเชื่อว่า ถ้าทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย แล้ว ประคองกระแสหรือ ช่วยกันทำมาหากินน่ะ ชื่อเสียงยังคงอยู่นะ แต่คราวนี้เขาแยกกันไง เขาแยกทางกันแล้วแล้วก็ คนที่แบบว่าจะจ้างงานเขาเนี่ยคือคู่รักต่างวัยเนี่ยมันต้องอยู่เป็นคู่กัน นะครับมันต้องอยู่เป็นคู่กันนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่อยู่เป็นคู่กันเนี่ยก็คือเขาก็ไม่อยากจ้างงาน เพราะว่ามันก็อยู่ไม่ครบไง คู่รักต้องคือสองคนถ้า เหลือแค่คนเดียวมันไม่ใช่คู่รัก ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ทั้งคู่ก็ต้องอยู่ด้วยกัน นะครับ ตอนนี้นะครับคู่อื่นๆนะครับ ยังอยู่ด้วยกันไหมเท่าที่ผมเห็นก็จะมี คู่แม่บัวน้องจ๊อบเนี่ย นะครับ เขาก็ยังรักกันอยู่ยังคู่กันอยู่แต่ตอนนี้น้องจ๊อบ ไปทำบัตร ประจำตัวอะไร วีซ่าหรือยังไงผมไม่รู้นะของประเทศเขาว่าพม่านะอยู่ที่กรุงเทพ นะครับเดี๋ยวหลังปีใหม่เขาน่าจะกลับมาอยู่กับแม่บัว นะครับ แล้วก็คู่ แม่เวียงน้องมังปอน ก็เห็นเขาไลฟ์สดคู่กันก็นั่งกินข้าวด้วยกันก็ยังอยู่ด้วยกัน มันก็จะมีคู่สุดท้ายนะ แม่หญิงกับน้องยนต์เพราะว่าเขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลนะครับ เพราะว่าคู่นี้ไม่ได้ทำ YouTube ไม่ได้มีถ่าย ชีวิตประจำวันลง YouTube นะครับทางเฟซหรือ TikTok ก็ไม่ค่อยเห็นไม่เห็นเลย นะครับคู่นั้นผมไม่รู้นะ แต่น้องยนต์น่ะก็พอได้คุยกันอยู่ นะครับ ก็ยังคิดว่าน่าจะยังคบกันอยู่มั้ง นะครับแต่ก็ไม่รู้นะ แต่ถ้ายังไงเนี่ยนะครับ อาจจะมีคู่ใหม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับสำหรับปีหน้าเราก็ไม่รู้นะ แล้วแต่ดวงชะตาว่า เอ๊ะ แล้วอย่างนี้มันจะมีคู่อื่นอีกไหมในประเทศไทยมีใครอีกไหมที่รักคนแก่คราวรุ่นป้ารุ่นยายเนี่ย นะครับตัวเองยังหนุ่มๆอยู่เลยยังวัยรุ่นอยู่เลยอะไรเงี้ย ก็คือเด็กรักผู้หญิงแก่ยังมีอีกไหม นะครับ แต่ถ้ามีติดต่อแมงกะบี้มานะครับเดี๋ยวผม ไปสัมภาษณ์ให้นะครับเดี๋ยวโปรโมทให้นะครับผม ก็ไม่รู้นะครับทุกคนรอลุ้น แต่ว่า ยายจลาก็คงจะเหงาแหละ นะครับเพราะว่า คนเคยอยู่ด้วยกัน นะครับคู่รักก็คือผัวเมียกันนั่นแหละ นะครับ คือเขาอยู่ด้วยกันนะครับมันก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน ที่เขาแยกกันอยู่เขาอาจจะแบบ ไม่เข้าใจกันหรือผิดใจกัน หรืออาจจะงอนกันอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ก็เลยต้องแยกกันอยู่ แต่ก็ไม่รู้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับ ปีหน้าก็ไม่แน่นะครับไม่แน่เราอาจไปบ้านเขาเนี่ยเขาอาจจะอยู่ด้วยกันก็ได้นะ นะครับ ไม่รู้ยังไม่รู้แต่ตอนนี้ล่าสุดทั้งคู่แยกทางกัน แต่อยู่บ้านเดียวอยู่หมู่บ้านเดียวกันไม่ได้ไกลกันเลย ถ้าไปซื้อของบังเอิญไปซื้อพร้อมกันก็ต้องได้เจอกันใช่ไหม เพราะว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกัน ยังไงก็ต้องได้เจอกันอยู่แล้วแหละ นะครับ ความสัมพันธ์ของทั้งสองเนี่ยนะครับหลายปีนะทุกคนนะ ตั้งแต่ช่วงที่เขาออกข่าวนะตอนนั้น น้องตั้งอายุเท่าไหร่เอง นะครับหลายปีแล้วนะทุกคนนะ ต้องบอกว่าคู่เยลากับน้องตั้งเนี่ยหลายปีแล้ว นะครับแต่เขาดังจริงนะ ออกข่าวทุกช่องเลยอะ ทุกช่องข่าวเลยนะครับช่องหลักเลย นะครับโหแน่นอนจริงๆอะนะครับ ก็คือตอนแรกเลยก็ออกข่าวพี่พรน้องเวฟก่อนแล้วก็ไปเยจลากับน้องตั้งนะครับที่เขาออกข่าวคู่รักต่างวัยนะ จนทำให้กระแสคู่รักต่างวัยนี่คือฮือฮาขึ้นมานะครับคนก็มาสนใจกัน พอคนสนใจก็แบบเริ่มมีการเปิดตัวบ้างเฮ้ยคู่เราก็มีเนี่ยเราก็รักคนมีอายุนะหรือ สาวแก่หรืออะไรยังไงก็เนี่ยเราก็มีแฟนเด็กนะอะไรก็ว่าไปห่างกันกี่ปี10 ปี20 ปี30 ปี นะครับก็ว่าไปนะครับ แต่เหมือนได้ยินแว่วๆมาเหมือนจะมีแบบหญิงแก่อายุ70แล้วก็มี แฟนเป็นเด็กหนุ่ม <laughs> ผมก็งงเลยครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าคู่ไหนนะครับไม่รู้ว่าคู่ไหนจริงๆมันก็มีแหละแต่ว่าผมนะไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรคู่ไหน นะครับ บางคู่นะ ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็เห็นว่า บางคู่เขาก็ทำช่องนะเราก็ไม่กล้าติดต่อไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาก็มีช่องหรืออะไรเขาก็โปรโมทของตัวเองไปแล้ว นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะไปถ่ายเราต้องคุยกับเขาก่อน คุยหลังไมค์ก่อนว่าได้ไหม จริงๆอ่ะผมเคยติดต่อคู่หนึ่งไปนะ ผู้หญิงก็ยังไม่แก่มากหรอกครับเพียงแต่ว่า เด็กผู้ชายเนี่ยอายุยังวัยรุ่นอยู่เลยนะครับแต่คู่นั้นคือเขาไม่ครับเขาไม่อยากออกสื่อแต่เขามีช่อง TikTok ของเขาอยู่แล้วเขาถ่ายลงอยู่แล้วก็คือไม่ได้เผยแพร่ว่าเป็นคู่ไหน นะครับแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับแมงกะบี้ก็ ถ่ายเฉพาะคู่ที่เขายอมให้เราถ่ายแล้วก็ยินยอมมานะครับคู่ไหนไม่ได้แบบไม่อยากออกสื่อก็ไม่เป็นไร นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรานะครับมาฟังข่าวคราวของยายจลากับน้องตั้งกันต่อเนาะว่าคู่นี้ เขาจะกลับมา return กันหรือเปล่านะครับ พรุ่งนี้ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันว่าทั้งคู่จะ return ไหมสำหรับ คู่รักต่างวัยบ้านดงสารยายจลาน้องตั้ง ปี 2568 ทั้งคู่จะ return กันหรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับฟังรับชมคลิปกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ